บอกว่าคนอีสานหน้าตาดี นี่ไม่เคยเชื่อเลยนะ เวลามีใครพูดนี่เถียงตลอดเลย ไม่ยอมเชื่อเลยว่าคนอีสานจะหน้าตาดี จนมาพ้อกับเจ้าของนี่ล่ะ ก็จั่งเชื่อ ก็เริ่มเชื่อ ก็พิจารณาเบิ่งคักๆ ก็งามอีหลีนะ บอกว่าคน
ขอเงินหน่อย
ก็ให้ไปเลยเด้อ 60 บาท สิเอาอีหยังอีก
มันบ่พอ สิไปกินอเมซอนมื้อนี้นะ
พอแล้ว เงินบ่ได้โป่งขึ้นเองคือหมอยเด้อ
เออ กินกาแฟซองก็ได้ดอก อยากได้กินแม่นหมอยนี่กู
อายุเท่าไหร่คะ
20 ค่ะ
20 ย่าง 21 นะคะ
ค่ะ
ผ่านมือชายมายังคะ
ยังค่ะ
ซิงอยู่
เออ ยังนับไม่ได้ค่ะว่ากี่คนแล้ว
อันพ่อใหญ่ เจ้าสิไปไสก็จ้า
โอ้ย ก็ว่าสิไปหนองหานทางอุดรพู้นล่ะ เจ้าสิไปไสล่ะ
อ๋อ หนูบ่จ้า
เออ
หนูก็สิไปอุดรคือกันจ้า
โอ้
แต่ว่าหนูหั้นบ่มีเงินค่ารถจักบาทพ่อใหญ่ เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด
เอ้า สิไปจั่งใดบ่มีเงินค่ารถ
ก็จั่งว่านี่แหละ อันพ่อใหญ่มีเงินบ่จ้า ให้หนูขอแหน่
โอ้ย บ่คือมีมันก็มีอยู่หั่นล่ะ แต่พ่อก็เอาไว้เป็นค่ารถเนาะ พ่อก็มี 500 หนึ่ง
อันบ่พอแบ่งได้บ่พ่อใหญ่เงินหั่น
ค่ารถจากนี่ไปหนองหานมันก็ 200 แล้วเนาะ เออ ก็ค่าอยู่ค่ากินอีกหั่นเด้
คันพ่อใหญ่ให้หนูหั่น หนูก็สิมีแนวตอบแทนอยู่ดอกจ้า อยากเบิ่งหยังก็สิให้เบิ่ง อยากกินหยังก็สิให้กินจ้า
มันเป็นเคล็ดลับในการปลูกผมตั๊วเฒ่า
ฮะ
เคล็ดลับในการปลูกผม เขาว่าถ้าอยากให้ผมโป่งน่ะ ก่อนนอนให้เอาหัวดุดเมียซุมื้อซุมื้อเด้อว่าซั่น
โอ้ย เจ้าเอาหัวมาม้วนมาดุดข้อยหั่น เจ้าคิดว่ามันสิโป่งอยู่บ่ผมเจ้าหั่น เฒ่าปานนี้แล้วก็ยังให้เขาตั๋วได้อยู่เนาะ ถ้ามันได้ผลอีหลี ขนมันบ่ขึ้นเต็มปากเจ้าแล้วบ่
เป็นหยังล่ะยาย
เอา ว่าสิมาขอผักคะน้าจักกำแหน่พ่อใหญ่ไปผัด
เออ หลกเอาโลดนี่ เอาเบิดนั่นละ ข้อยสิหลกถิ่มอยู่
เอาเป็นหยังคือสิหลกถิ่มพ่อใหญ่
ต้องคนมาขอ เป็นหยังล่ะยาย
ออกจากเฟซ เข้าติ๊กต็อก ออกจากติ๊กต็อก เข้ายูทูบ ออกจากยูทูบ เข้าไอจี มึงว่ากูเหงาไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว
อีหยังอีกเดี๋ยวนี้
มีแนวสิถาม
ถามอีหยังอีก
ห้ามฮ้ายห้ามด่าเด้อมื้อนี้
เอา บ่ฮ้ายบ่ด่าก็ได้
เออ เว้ากันดีๆ เด้อ
เอาถามมา
จังหวัดใดไปแล้วบ่อยากนอน
จังหวัดใดไปแล้วบ่อยากนอน
แม่น
วัดพองติ ถืกบ่ล่ะ
ถืก